สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาขอแนะนำตัวโปรแกรม DRMK GeoTECH นะครับเวอร์ชัน 1.0.0 ในที่สุดก็ทำสำเร็จ <laughs> แล้วนะครับสำหรับในเวอร์ชันแรกนี้เราก็ จะประกอบไปด้วย 6 โมดูลย่อยนะครับ ได้แก่ Brace Sheet Pile เสาเข็มพืดค้ำยันนะครับ แล้วก็ Bore Pile เสาเข็มเจาะ นะครับ Driven Pile เสาเข็มตอก แล้วก็ Retaining Wall นะครับกำแพงกันดินแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก Precast Wall นะครับ อันนี้จะเป็นกำแพงกันดินแบบสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็ Slope Stability นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นอะไรที่ตอนแรกผมไม่ค่อยถนัดทางด้านงานทางด้านซอยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านโครงสร้าง แต่ก็ คิดว่าลองดูสักหน่อยนะครับ ก็เห็นว่า มีหลาย ๆ ท่านก็อยากจะให้มีโปรแกรมที่ช่วยในการคำนวณขึ้นมานะครับ ผมก็ ต้องไปเรียนรู้ในหนังสือ ตำราเรียนของอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ แล้วก็ปัดฝุ่นความรู้เก่า ๆ ขึ้นมา เราก็พบว่าจริง ๆ ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันมีส่วนที่จะต้องมาต่อเชื่อมกับ ทางด้าน การออกแบบโครงสร้างเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น เสาเข็มพืดค้ำยันเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของโครงสร้างเหล็กมาค้ำยันด้วย ผมก็อ๋อ เราก็ไม่เคยรู้เลย เราสอนแต่ steel design ไป พอเพิ่งมารู้ว่าทางด้านซอยเนี่ยพอเข้าไปใช้งานเขาจะต้องประยุกต์ใช้แบบนี้นะครับ ก็ทำให้ผมเนี่ยก็ได้เรียนรู้ขึ้นมากเลยนะครับ ถ้าเป็น bore pile เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคอนกรีตเสริมเหล็กใช่ไหมครับ เราก็อ๋อ เราก็พยายามที่จะสอดแทรกในส่วนของที่เราถนัดเข้าไปด้วย เหมือนเป็นการ cross field กันเนี่ยทำให้ได้อะไรที่มันเป็นมุมมองใหม่ๆขึ้นมามาก ผมก็ได้เรียนรู้ขึ้นมากนะครับ แล้วก็เอาในส่วนของผมเนี่ยเข้าไปช่วยพัฒนาทางด้านของงานดินได้ด้วยนะครับ อันนี้ ก็คิดว่าเป็นเรื่องของการส่งเสริมกันนะครับ ส่วนพอเสาเข็มตอกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ อะไรนะคอนกรีตอัดแรง ไปกันใหญ่เลยนะครับ มันเลยนะครับ การเขียนโปรแกรมนี้ก็จะมีการพัฒนาขึ้นนะครับ ก็คือเราเริ่มมีทำเป็นหลาย ๆ หน้า อย่างเช่นเสาเข็มตอกใช่ไหมครับ เราก็จะมีการใส่ข้อมูลชั้นดิน มีหน้าต่างๆ แล้วก็มีตาราง ซึ่งพัฒนาขึ้นมากจาก ตัวที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ก็จะทำเป็นหลาย ๆ หน้าเพื่อให้รองรับการคำนวณที่ซับซ้อนได้ เช่น การคำนวณในส่วนของดินใช่ไหมอันนี้ผมก็ตามๆเข้าไป พอมาเข้าสู่ในส่วนของโครงสร้างเราก็อ๋อ <laughs> เราเริ่มมันแล้วนะครับ ก็สนุกมากครับ เพราะว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันทำได้แบบไม่จำกัด เพราะว่ามันเป็นการเขียนโปรแกรมแบบเต็มรูปแบบ แล้วเราก็ใช้แพลตฟอร์มที่ใหม่ล่าสุด นะครับ ก็คือ .NET 5 นะครับ ตอนนี้มี .NET 6 แล้วนะครับ ก็คิดว่าเป็นแพลตฟอร์มที่สนับสนุนโดย Microsoft เขาเป็นเจ้าของอยู่แล้ว ก็คิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับที่จะใช้กับบน Windows นะครับ อันนี้เราเรียกว่า Desktop โปรแกรมนะครับ Windows Desktop นะครับ ก็สามารถที่จะโหลดเซฟได้อย่างชัดเจนนะครับ คราวที่แล้วแบบว่าบางคนไม่เห็นปุ่มโหลดเซฟเลยคิดว่าโหลดเซฟไม่ได้นะครับ ผมก็เลยทำให้มันเป็นจะๆเลย เพราะนั้นท่านสามารถที่จะเซฟเป็นไฟล์แยกอิสระนะครับ โดยที่ไฟล์เนี่ยก็จะเป็นนามสกุล XML นะครับ แล้วก็โหลด ขึ้นมาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งล็อกเอาไว้ว่าเวลาที่จะเซฟได้เนี่ย มันจะต้อง รันให้ผ่านทุกขั้นตอนก่อน แล้วถึงจะเซฟได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีหน้า report นะครับ ซึ่งหน้า report เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำเป็นหลาย ๆ หน้า นะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาเป็น PDF มานั้นเทคนิคเราก็จะสูงขึ้นนะครับ อันนี้แต่ละตัวเนี่ยเราก็จะมีวิดีโอแนะนำแยกย่อยอยู่แล้วนะครับ ทีนี้สำหรับท่านที่เข้ามาใช้งาน ครั้งแรกเนี่ยนะครับ เราก็จะมีตรงนี้ให้ ดูอีก 2 ปุ่มนะครับ คือผมพยายามทำให้มันซับซ้อนน้อยๆ ก็คือในหน้ารายงานเนี่ยเราจะมีข้อมูล ของโปรเจกต์อะไรต่างๆนะครับ ให้เรามาใส่ที่ตรงนี้ข้อมูลโครงการ นะครับ เราใส่ไว้ก่อนได้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกโลโก้ของบริษัทเราใส่เข้าไปแทนได้ อันนี้ของผมเอง <laughs> ไม่ห่วงห้ามถ้าใครจะไปใช้ ท่านก็หารูปอะไรก็ได้นะครับ มาใส่ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมหารูป สักรูปหนึ่งนะ แล้วก็ GeoTech นะครับ Image สมมุติผมเอาสักรูปหนึ่ง รูปนี้นะครับ มันก็จะตั้ง มันก็จะเปลี่ยนได้นะครับ แล้วเราก็ บันทึกข้อมูล นะครับ แต่ไม่ต้องกลัว ถ้าเราอยากจะกลับไปคืน เราก็แค่มาที่หน้านี้แล้วก็คืนค่าเริ่มต้นเท่านั้นเอง มันก็จะกลับอย่างเงี้ยนะครับ เลือกโลโก้ใหม่ ผมรู้ดีว่าเราจะต้องมีคนสนอยากเล่นนู่นเล่นนี่ <laughs> แล้วก็บันทึกนะครับ เราสามารถจะพิมพ์ปกรายงานได้ด้วย อย่างนี้นะครับ อันนี้เราบันทึกเสร็จแล้วเราก็ปิดหน้าต่างนะครับ ทีนี้พอเราไปที่หน้า report ใหม่นะครับ หน้า report ใหม่นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นโลโก้ของเราตรงนี้ แล้วก็ข้อมูลที่เราใส่เข้าไป นั้นเราใส่ข้อมูลของโปรเจกต์ของเราทีเดียวพอนะครับ ทีนี้อันต่อมาที่มีเพิ่มขึ้นมาจากตัวของ Foundation นะครับก็คือตัวแนะนำการใช้งาน ก็คือบางทีท่านสงสัยจะใช้อะไรยังไงผมก็เลยทำอันนี้ให้แบบใหม่ก็คือพอเรากดปั๊บนะครับมันก็จะแยกเป็น6โมดูล6โมดูลเลยนะครับเพราะฉะนั้นเช่นเราคลิกตัว Retaining Wall ใช่ไหมครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเนี่ยปุ๊บ มันก็จะเปิดไฟล์ PDF มาให้ท่านดู PDF นี่ก็จะมาอยู่กับตัวโปรแกรมอยู่แล้ว ก็จะเป็นหนังสือ <laughs> ผมเป็นแบบคนชอบทำหนังสือครับก็ต้องวาดรูปเอง <laughs> มันก็เลยช้าไปอีก <laughs> ไม่รู้จะอยากอะไรไปถึงไหนนะครับก็จะเป็นการใช้งานโปรแกรมทั้งหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำแบบสรุปรวบรัดก็คือจะมีส่วนของทฤษฎีด้วย แล้วก็จะมีส่วนของการใช้งานโปรแกรมด้วยนะครับขั้นตอนต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะสรุปเป็นอย่างนี้นะครับนี่ก็คือการใช้งานของโปรแกรมนะครับก็อันนี้ก็คือ แต่ผมก็คิดว่าต่อไปเราก็สามารถที่จะ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะครับอันนี้ก็ลองทำดูก่อนแล้วก็จะดู ประสบการณ์ของผู้ใช้งานด้วยเหมือนกับเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดมีอะไร เสนอแนะให้ปรับปรุงอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ยินดีที่จะรับฟัง นะครับเพราะว่าผมเนี่ยเขียนโปรแกรมคนเดียวอันนี้ผมบอกก่อนผมไม่ได้ใช้ใครเขียนไม่ได้จ้างเด็กเขียนนะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถทำได้อย่างอิสระแล้วก็รวดเร็วนะครับ แล้วก็ต่อไปในอนาคตก็อาจจะมีโมดูลต่างๆเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับถ้าเกิด ผมก็พูดอย่างนี้ทุกครั้งนะครับถ้าเกิดท่านใดอยากให้ทำอะไรเนี่ยก็ถ้ามี ตัวอย่างอะไรเนี่ยก็ส่งมาให้ผมดูได้นะครับสอนผมหน่อยนึง แล้วมันจะทำได้เร็วไม่งั้นผมก็ต้องไปคลำเองก็จะใช้เวลาเยอะขึ้นถูกไหมครับ แต่ว่าท่านที่อุดหนุนจ่ายเงิน ซื้อตั้งแต่เวอร์ชันแรกๆเนี่ย ราคาก็จะใช้งานได้ไปตลอดนะครับอันนี้เราถือว่า ให้เป็นการแสดงความขอบคุณที่ให้ความมั่นใจในตัวผมนะครับ เพราะฉะนั้นพอเวอร์ชั่นที่ปรับเปลี่ยนอัปเกรดขึ้นไปบางทีอาจจะขออัพราคาขึ้นนะครับแต่ลูกค้าเก่าเนี่ยก็ยังคงใช้ได้ไปเรื่อยๆนะครับเราเล่นเหมือนกับเติบโตไปด้วยกันเหมือนหุ้น growth stock เนี่ย <laughs> จะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็เพราะว่าท่านก็จะต้องเผชิญกับบั๊กของความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติผมคิดว่ามันไม่มีอะไรที่ออกมาแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดหรอกแต่ว่าข้อปัญหาก็คือเราจะต้องมาช่วยกันแก้ไขปัญหานะครับแล้ว งานของเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ผมก็คิดว่านี่เป็นสิ่งที่ดีผมอาจจะมีที่ผิดพลาดไปก็อาจจะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่ผมก็จะพยายามปรับปรุงแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับท่านที่ติดตามงานผมมาก็คงจะสังเกตเห็น <laughs> ว่ามันชักหนักข้อขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็สนุกอ่ะแล้วก็คิดว่ามันก็เป็นการเอาความรู้เนี่ย มาจัดระเบียบรวบรวมแล้วก็ให้ผู้ใช้งานเนี่ยได้ใช้งานได้สะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับ ก็ถือซะว่าผมเป็นผู้ช่วยของท่านในการทำงานก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับการแนะนำก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อเสนอแนะหรือแนะนำผม หรือจะ อะไรขอข้อมูลส่งมาให้ผมดูเนี่ยก็ยินดีนะครับสวัสดีครับ